สวัสดีครับวันนี้ช่อง NNK เล่าเรื่องจะมาเล่า ในวัดที่เราไปบ่อยๆมีตุ่มน้ำมนต์ขนาดตุ่มอาบน้ำธรรมดาธรรมดาสูงประมาณเมตรกว่าปกติแล้วพระอาจารย์ท่านจะเอาไม้มาปิดไว้เพื่อไม่ให้มดแมลงหรือเศษใบไม้ดอกไม้ปลิวลงไปทำความสกปรกเพราะน้ำมนต์นี้ท่านมักใช้อาบให้กับญาติโยม และลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็มักมาขอความเมตตาแบ่งไปใช้เองที่บ้านบ้าง วันนั้นที่ได้ไปวัดกลับเสียดึกไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการนั่งสนทนาธรรมกับพระอาจารย์และลูกศิษย์คนอื่นที่มาพร้อมกันเพียง 2-3 คนเท่านั้นคุยไปคุยมาก็ออกทะเลไปเรื่องลึกลับอีกนั่นแหละหนึ่งในเรื่องลึกลับที่คุยกันก็คือเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนื่องจากจู่ๆคิดอะไรไม่รู้เดินไปหยิบขวดน้ำเปล่าในรถเพื่อเอามาใส่น้ำมนต์แล้วไปเจอกำไลสำริดขนาดใหญ่นอนนิ่งอยู่ตรงก้นโอ่ง พระอาจารย์หรือที่เรามักเรียกติดปากว่าหลวงพี่ท่านเล่าว่าเมื่อก่อนได้กำไลสำริดมาก็ป่นเอาไปรวมกับมวลสารเวลาสร้างวัตถุมงคลแจกญาติโยมตลอดจนวันหนึ่งอาจารย์ของท่านจึงทักว่า เราไม่รู้ที่มาที่ไปของกำไลเอาไปป่นมั่วซั่วเสียของหมดกำไลบางชิ้นสามารถนำเอามาแช่น้ำเพื่อทำเป็นน้ำมนต์ได้เพราะเจ้าของเดิมเขาสร้างให้มีพลังทางพุทธคุณกันหรือล้างคุณไสยได้ด้วยซ้ำนับตั้งแต่ถูกเตือนมาหลวงพี่เลยโยนกำไลใส่ตุ่มน้ำมนต์ไปเสีย 2-3 อันแถมบางครั้งได้เพิ่มมาจากตลาดค้าของเก่าหรือญาติโยมเอามาถวาย กำไลสำริดที่ว่านี่เป็นของเก่าที่มักขุดค้นเจอในพื้นที่บริเวณภาคกลางและภาคอีสานในปัจจุบันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในราว 2,500 ปีมาแล้วที่เรียกว่าสมัยสำริดซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อเป็นเครื่องรางในการขับไล่วิญญาณร้ายซึ่งนิยมใส่กันตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาแต่กำไล สำริดที่พระอาจารย์มีนั้นน่าจะเป็นศิลปะในยุคทวารวดีมากกว่าซึ่งดูจากสภาพแล้วมันใหญ่เกินกว่าที่จะใส่ข้อมือคนเสียด้วยความสงสัยนี้ไม่เพียงแต่เกิดกับบรรดาญาติโยมที่เห็นกำไล เท่านั้นแม้แต่พระที่เป็นสาธรรมิกกับหลวงพี่เองก็สงสัยท่านหลุดปากออกไปวันหนึ่งว่าโอ้ยท่านดูสิใหญ่ขนาดนี้สงสัยเอาไปใส่ข้อเท้าละมั้งผมว่าใส่ข้อมือคงไม่ไหวถ้าบอกว่า เอาทำเป็นตรวนละผมเชื่อซึ่งในคืนเดียวกันนี้เองหลวงพี่ที่โดยปกติแล้วจะเจริญสติก่อนเอนตัวลงนอนทุกครั้งและท่านก็ไม่เคยฝันเลยมาคืนนั้นท่านฝันว่ามีชายผิวดำแดงรูปร่างสูงใหญ่ใส่เครื่องทรงเหมือนกษัตริย์ตามที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเป็นเครื่องทรงของเจ้าในสมัยทวารวดีท่อนบนเปลือยค่าสังวาลท่อนแขนประดับด้วยเครื่องประดับ มีมูลค่า แต่ที่สะดุดตาคือสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกำไลสำริดที่ท่านได้มาจากโยมคนหนึ่งเป็นกำไลอันเดียวกันกับที่เพื่อนของท่านพูดติดตลกไปเมื่อกลางวันว่าเอาไว้ทำตรวนซึ่งในภาพฝันมันติดอยู่กับแขนท่อนบนของชายคนนั้นเขาถอดมันออกมาจากแขนแล้วยื่นให้พร้อมพูดว่า ท่านเราขอถวายสิ่งนี้จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป วันรุ่งขึ้นท่านเล่าความฝันให้กับสหายฟังพระเพื่อนถึงกับเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจแล้วเล่าว่าตนเองก็ฝันถึงชายคนดังกล่าวเช่นกันแต่สำหรับตนแล้วนั้นชายคนดังกล่าวกลับยืนพนมมืออยู่ตรงหน้าแล้วชี้ไปที่แขนท่อนบนกล่าวว่าท่านขอรับ สิ่งนี้คือกำไลถ่วงแขนเป็นสำริดใส่เอากำลังหาใช่ตรวนดังที่ท่านกล่าวไม่พูดเสร็จก็หายไป กำไลโบราณที่หลวงพี่ได้มา บางครั้งท่านก็ไปเดินในตลาดพระตลาดของเก่าเจอก็ซื้อมาไว้ด้วยเพราะตนเองชอบในศิลปะอยู่แล้วแต่ไม่ได้พยายามสาะแสวงหาให้ได้มาแต่อย่าง ได้หลายครั้งที่คนขายเล่าว่าคนที่เอามาปล่อยต่อนั้นไม่ สามารถครอบครองไว้เองได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายทำได้เพียงผลักให้ของชิ้นนี้พ้นไปเสียจากชีวิตแม้แต่หลวงพี่เองก็ยอมรับว่าเคยฝันประหลาดเกี่ยวกับวัตถุโบราณเช่นกันบางครั้งท่านก็ไม่ต้องไปไหนก็มีคนเอามาถวายให้ที่ วัดเพราะเมื่อเก็บไว้เองก็มีแต่เรื่องซวยเข้ามาในชีวิต ครั้งหนึ่งที่ญาติโยมเอาของเก่ามาถวายไม่ใช่แค่กำไลสำริดบางครั้งมีเครื่องปั้นดินเผาโบราณตู้พระเก่าๆหรือแม้แต่พระพุทธรูปโปรและอื่นๆ จนท่านพูดติดตลกว่าไม่ใช่อาตมากลายเป็นรับของโจรนะโยม ถึงกระนั้นท่านก็กอบเอาของพวกนี้มารวมๆกันแล้วสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเดิมด้วยประสบการณ์ท่านเล่าว่าของโบราณในบางครั้งเจ้าของเขาหวง ในบ่ายวันหนึ่งที่ท่านสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลอยู่เมื่อจบบทก็มีเสียงระเบิดปังดังลั่นเล่นเอาพระลูกวัดทุกรูปกรูเข้ามาที่กุฏิท่านด้วยความตกใจหนึ่งในพระลูกวัดเล่าอย่างขอนพองว่าท่านบังเอิญละสายตาจากการท่องบาลีแล้วมองลอดหน้าต่างมาที่กุฏิหลวงพี่พอดีเห็นลำแสงพุ่งตัดแสงอาทิตย์ขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะเดียวกันกับที่มีเสียงระเบิด ในภายหลังผู้อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนได้รับคำตอบว่าวิญญาณที่ผูกมัดกับสิ่งของเหล่านี้ถูกปลดปล่อยด้วยแรงจิตแห่งสักยบุตรจึงมีเสียงระเบิดขึ้นคล้ายกับว่าพวกเขาถูกจองจำไว้นานด้วยความปรารถนาของตนแต่ผู้แก่พันธนาการจนสำเร็จคือพระที่ส่งจิตแผ่เมตตาไปให้ หลวงพี่เล่าไปถึงเรื่องของวัดกุฎีดาวที่อยู่เยื้องวัดเหม็งเยนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าครั้งหนึ่งในยุคตื่นทองที่ผู้คนพากันขุดกรุหาสมบัติในบริเวณวัดของจังหวัดเก่าแก่ที่หนึ่งก็คือวัดกุฎีดาว ท่านได้ฟังมาจากอาจารย์ว่าสมัยนั้นพอตกกลางคืนก็มีเสียงขุดหาสมบัติกันยกใหญ่ ตามลายแทงที่ได้มาพอเช้าทุกอย่างก็เงียบสงบเป็นไปเช่นนั้นจนกระทั่งเจอสมบัติ สมบัติที่ว่ากลับทำให้ทีมขุดซึ่งนำโดยเจ้านายพระองค์หนึ่งถึงกับมองหน้ากันเลิกลากเพราะสิ่งที่ได้มาคือพระเครื่องทองคำเพียง 4-5 องค์กับไหสำริดขนาดใหญ่ที่ปากไหลเล็กแต่ท้องไหนกลับเป่งออกมาอย่างไม่สมส่วนทีมขุดจึงจัดการทุบไห 3-4 อันออกเสียหมด เมื่อไหใบสุดท้ายแตกออกมีเสียงระเบิดตูมใหญ่จนหลายคนนึกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่ระเบิดผู้ที่อยู่รอบบริเวณก็ถึงกับ ขนพองสยองเกล้าเนื่องจากเห็นลำแสงประหลาดพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าตรงบริเวณที่ค้นพบไหลและพระเครื่องในขณะที่ผู้ล้อมวงทุบไหกลับไม่เห็นหรือไม่ได้ยินอะไรเลยสิ่งที่อยู่ในไหเพียงกะโหลกศีรษะของคน4คนเท่านั้นแต่สิ่งที่ยังเป็นข้อกังขาก็คือ เหตุใดกะโหลกที่ใหญ่กว่าปากใจจึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ หากกล่าวว่าใส่ไปพร้อมกับการปั้นขึ้นรูปก็ไม่น่าใช่เพราะกระดูกน่าจะปั่นเป็นเถ้าเมื่อนำไหดังกล่าวไปอบด้วยความร้อนตามกรรมวิธีการผลิตเล่ากันว่านอกจากไหลและพระเครื่องยังค้นพบแผ่นจารึกเล็กๆที่ใครหลายคนทึกทักเอาว่าเป็นใบเสมาแตะรับสลักคำแช่งลักษณะที่ว่า หากมันผู้ใดบังอาจนำสมบัติที่แอบซ่อนเอาไปแม้แต่ชิ้นเดียวจะมีอันเป็นไปนับตั้งแต่นั้น หลังจากที่พบสมบัติเพียงเท่านี้ผู้นำทีมจึงเอาไปเพียงพระเครื่องทองคำส่วนสิ่งที่เหลือก็ทำลายฝังจมไว้เนื่องจากไม่มีมูลค่าใดๆเล่ากันว่าหลังจากนั้นทีมขุดก็ประสบกับปัญหาชีวิตบ้างก็ฆ่าตัวตายบ้างครอบครัวแตกสาแหรกขาดกอหลุมจนเป็นบ้าแต่หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดที่เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ก็คือผู้นำทีมขุดที่ต้องไปสิ้นชีวิตอยู่บนม้านั่งริมทางรถไฟแห่งหนึ่งณประเทศในแถบยุโรป หลวงพี่เมตตาให้ความรู้ว่าในการที่คนหนึ่งจะสละตนเองเฝ้าทรัพย์สมบัติเขาจะต้องทำจิตให้หวงของเหล่านี้ปวารณาตนว่าจะเฝ้ามันไว้ชั่วกาลและทำหน้าที่ในการย้ายสมบัติเมื่อมีใครละโมบมาขุดค้นจนกว่าจะพบผู้ที่เหมาะสม และมีการผูกพันกับสมบัติดังกล่าวจึงจะมอบให้ เรื่องย้ายสมบัตินี้มีเรื่องเล่าว่าบางครั้งคนที่อยู่ในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นกรุสมบัติก็ได้ยินเสียงครึกยาวในตอนกลางคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างมุดดินอยู่เพราะบางครั้งในการขุดสมบัติเมื่อมีวี่แววจะพบแล้วเขาก็ทำสัญลักษณ์ล้อมเอาไว้แต่เมื่อกลับมาขุดก็ไม่พบเสียแล้วซึ่งผู้ที่เฝ้าสมบัตินั้นเมื่อตั้ง จิตปรารถนาเช่นนั้นก็จะทำการปาดคอตนเองให้เลือดหลั่ง รดสมบัติที่ฝังไว้คนที่เหลือจึงจัดการทำพิธีกรรมเอากระดูกหรือร่างยัดใส่ภาชนะแล้วฝังไปพร้อมกับสมบัติก่อนจะอ่าน หรือร่างยัดใส่ภาชนะแล้วฝังไปพร้อมกับสมบัติก่อนจะอ่านองค์การแข่งตามลำดับขั้นตอนเรื่องปู่โสมเห็นทีจะต้องจบลงเพียงเท่านี้ซึ่งเรื่องของวิญญาณห่วงของอาจต้องยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องคือการที่มีโยมคนหนึ่งเอาตลับสีผึ้งมาให้หลวงพี่ดูเขาเล่าว่าทุกคืนตั้งแต่ซื้อตลับสีผึ้งมาจากร้านของเก่าคนในบ้านก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปมาในบ้านหนักเข้าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นประตูหน้าต่างกระแทกปิดโดยไม่มีลมหรือข้าวของย้ายที่ได้เองบางครั้งมีเสียงกรีดร้องดังในบ้าน คนที่ซื้อตลับสีผึ้งมาทนไม่ไหวจึงพามาให้หลวงพี่ช่วยแก้ปัญหาให้หลวงพี่เล่าว่าแทบไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากเลยเมื่อโยมอีกคนขอเอาไปดูบ้างเขาควักกล้องส่องพระออกจากกระเป๋าแล้วส่องดูรายละเอียดเนื่องจากเป็นพวกชอบของเก่าเหมือนกันแต่กลับผงะเมื่อเห็นหยดเลือดแห้งกรังติดอยู่ตามซอกของตลับ เมื่อยื่นให้หลวงพี่ดูท่านก็ยืนยันว่าเป็นหยดเลือดสีน้ำตาลแห้งๆติดอยู่จริงโยมที่เป็นเจ้าของตลับสีผึ้งจึงตัดสินใจ ถวายไว้ที่วัดโดยทันทีเพื่อให้หลวงพี่ได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับวิญญาณของเจ้าของเก่าที่ยังหวงของตัวเองอยู่หลวงพี่ได้แต่ส่ายหัวแล้วบ่นให้ฟังว่าคนที่อยากได้ไม่เคยมาปรึกษาพอได้มาแล้วมีผีก็ไม่พ้นพระต้องแก้ให้ทุกที